สวัสดีนะคะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกคนนะคะ เจอกันในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ โดยครูวิไลวรรณสว่างวงศ์นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ คุณครูก็จะขอต่อจากคลิปวิดีโอที่ผ่านมานะคะ เราไปดูกันเลยนะคะ ว่าวันนี้เราจะเรียนกันเรื่องอะไรนะคะ โดยนะคะเรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่หกนะคะ ในเรื่องของหินและซากดึกดำบรรพ์นะคะ โดยวันนี้นะคะ เรื่องที่คุณครูจะสอนนะคะ ก็คือเรื่อง ซากดึกดำบรรพ์นั่นเองนะคะ ก่อนที่จะเรียนนะคะ เราก็มาดู มาตรฐานและก็ตัวชี้วัดกันก่อนเลยนะคะ ในเรื่องนี้นะคะจะมีมาตรฐานนะคะ อาจจะมีตัวชี้วัดนะคะ นักเรียนอยู่หนึ่งตัวนะคะ ก็คือมาตรฐานว สามจุดสอง นะคะ ป หกทับสาม นะคะ สร้างแบบจำลองนะคะ ที่อธิบายการเกิดซากดึกดำบรรพ์นะคะ และคาดคะเนสภาพแวดล้อมในอดีตของซากดึกดำบรรพ์ได้นะคะ เราอาจจะไม่ได้สร้างแบบจำลองนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ให้นักเรียนเรียนรู้ในเนื้อหาในหนังสือเอาก็ได้นะคะ ทีนี้นะคะเราก็ มาดูกันเลยนะคะ ซากดึกดำบรรพ์คืออะไรนะคะ ซากดึกดำบรรพ์นะคะ ก็คือนะคะซากพืชซากสัตว์นะคะ หรือร่องรอยนะคะ ของสิ่งมีชีวิตในอดีตนะคะ ที่ถูกแปลสภาพนะคะ ด้วยกระบวนการทางธรณีวิทยานะคะ แล้วถูกเก็บไว้ในหินหรือชั้นหินนะคะ ตัวอย่างนะคะในรูปภาพนะคะเดี๋ยวดูในรูปภาพก่อนนะคะอันนี้ก็คือนะคะซากดึกดำบรรพ์นะคะที่เขาค้นพบนะคะในอดีตนะคะ โดยนะคะ มันก็คือซากพืชนะคะหรือซากสัตว์นะคะ ในตัวอย่างนี้จะเป็นซากสัตว์เนาะ อันนี้จะเป็นซากไดโนเสาร์นะคะ อันนี้เป็นซากปลาเนาะ อันนี้จะเป็นซากของหอยนะคะ ที่นะคะถูกแปรสภาพนะคะด้วยกระบวนการนะคะ ทางธรณีวิทยานะคะ แล้วถูกเก็บไว้ในหินหรือว่าชั้นหินนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะ เราก็มาดูว่านะคะการเกิดซากดึกดำบรรพ์เนี่ยเกิดได้ยังไงนะคะ การเกิดซากดึกดำบรรพ์นะคะ เกิดจากนะคะการทับถมนะคะ หรือนะคะการประทับรอยนะคะของสิ่งมีชีวิตในอดีตนะคะ แล้วผ่านกระบวนการเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาติต่างๆนะคะ จนกลายเป็นโครงสร้างนะคะของซากหรือว่าร่องรอยของสิ่งมีชีวิตนะคะ โดยทั่วไปเนี่ยนะคะซากดึกดำบรรพ์นะคะ ที่มีอายุมากเนี่ยมักอยู่ในชั้นหินด้านล่างนะคะ ส่วนซากดึกดำบรรพ์ที่มีอายุน้อยกว่านะคะ จะอยู่ใน ชั้นหินนะคะด้านบนนะคะ ซึ่งนะคะ ซากดึกดำบรรพ์ส่วนใหญ่เนี่ยจะพบอยู่ในหินตะกอนนะคะ ซึ่งเราเรียนเรื่องหินไปแล้วนะคะนักเรียน ซึ่งการเกิดซากดึกดำบรรพ์เนี่ยก็ต้องอาศัยปัจจัยนะคะ หลายปัจจัยนะคะ ดังนี้นะคะ อย่างเช่นอันแรกเลยนะคะ ก็คือองค์ประกอบของสิ่งมีชีวิตนะคะ คืออะไรบ้างนะคะ เขาบอกว่าเมื่อสิ่งมีชีวิตต่างๆเนี่ยตายลงนะคะ โครงร่างส่วนที่เป็นของแข็งเนี่ย อย่างเช่นกระดูกฟันหรือว่ากระดองเนี่ยจะใช้เวลาในการย่อยสลายนานนะคะ ถ้ามีตะกอนนะคะมาปิดทับซากอย่างรวดเร็วนะคะ ก็จะทำให้กลายเป็นซากดึกดำบรรพ์ได้ง่ายนะคะ ส่วนที่จะทำให้เกิดเป็นซากดึกดำบรรพ์ก็คือกระดูกฟันหรือว่ากระดองพวกนี้นะคะ ยกตัวอย่างเหมือนที่เราเห็นที่สไลด์ที่ผ่านมาเมื่อกี้ใช่ไหมคะ ก็จะเห็นในส่วนของกระดูกของสัตว์ต่างๆใช่ไหมคะ ต่อมานะคะ อุณหภูมินะคะ อุณหภูมิก็เกี่ยวข้องนะคะ เมื่อบริเวณใดเนี่ยมีอุณหภูมิที่เย็นจัดหรือว่าแห้งแล้งจัดนะคะ นักเรียน จนเชื้อจุลินทรีย์เนี่ยไม่สามารถเจริญเติบโตได้นะคะ เชื้อจุลินทรีย์เนี่ยจะทำหน้าที่ในการย่อยสลายนะคะ เมื่อ อยู่ในบริเวณที่มีอุณหภูมิเย็นจัดหรือว่า ร้อนจัดอย่างเงี้ยนะคะ ซากเหล่านั้นก็จะไม่ย่อยสลายนะคะ พอมันไม่ย่อยสลายนะคะ อพอมันมีตะกอนมาทับถมนะคะ มันก็จะกลายเป็นซากดึกดำบรรพ์ได้นะคะ ถัดมานะคะ ระยะเวลาในการทับถมนะคะ ระยะเวลาที่ตะกอนนะคะ ทับถมซากของ สิ่งมีชีวิตเนี่ยจะต้องเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ จนทำให้เชื้อจุลินทรีย์เนี่ยไม่สามารถย่อยสลาย ซากสิ่งมีชีวิตนั้นได้ทันนะคะ ทีนี้นะคะ ซากดึกดำบรรพ์นะคะ นักเรียน ก็จะแบ่งออกเป็นสามประเภทด้วยกันนะคะ ทีนี้เราก็มาดูนะคะ ซากดึกดำบรรพ์อะไรบ้างนะคะ อันนี้ซากดึกดำบรรพ์พืชนะคะ ก็จะเป็นรูปใบไม้เนาะ ซากดึกดำบรรพ์พืชนะคะ ซากดึกดำบรรพ์สัตว์นะคะ และก็ซากดึกดำบรรพ์ร่องรอยนะคะ แบ่งเป็นสามประเภทนะคะ อันนี้ซากดึกดำบรรพ์พืชนะคะ ซากดึกดำบรรพ์สัตว์ แล้วก็ซากดึกดำบรรพ์ร่องรอยนะคะ ทีนี้นะคะ การเกิดซากดึกดำบรรพ์ประเภทต่างๆนะคะ เกิดได้ยังไงนะคะ อันแรกเลยนะคะ การเกิดซากดึกดำบรรพ์แบบซากกลายเป็นหินนะคะ แบบซากกลายเป็นหินนะคะ ก็คือสิ่งมีชีวิตที่ตายแล้วนะคะ ถูกพัดพาลงมาใต้น้ำนะคะ ทำให้ถูก ฝังอยู่ใต้ชั้นตะกอนดินนะคะ สิ่งที่อ่อนนะคะ จะเริ่มเน่าเปื่อย แล้วก็สลายไปเหลือเพียงโครงร่างของสัตว์นะคะ ซึ่งเป็นส่วนที่แข็งนะคะ เมื่อเวลาผ่านไปนะคะ แร่ธาตุจะค่อยๆแทรกซึมเข้าไปสะสมในช่องว่างของโครงร่างสัตว์นะคะ ผ่านไปหลายล้านปีโครงร่างของสัตว์ก็จะกลายเป็นหินนะ นะคะ ถัดลงมานะคะ แบบรอยพิมพ์แล้วก็รูปหล่อนะคะ แบบรอยพิมพ์และรูปหล่อนะคะ ก็คือสิ่งมีชีวิตตายลงนะคะ แล้วก็ส่วนที่แข็งเนี่ยจะถูกฝังไว้ใต้ตะกอนนะคะ เมื่อผ่านไปนานจนส่วนที่แข็งเนี่ยย่อยสลายหมดนะคะ จะเหลือส่วน ส่วนที่ อ่ะ จะเหลือรอยของสิ่งมีชีวิตนั้นนะคะ กลายเป็นซากดึกดำบรรพ์แบบรอยพิมพ์นะคะ เมื่อแร่ต่างๆนะคะ เข้าไปตกผลึกในรอยพิมพ์นะคะ ก็จะกลายเป็นซากดึกดำบรรพ์แบบรูปหล่อนะคะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ ถัดลงมานะคะ ถัดลงมาด้านล่างนะคะ อันที่สามนะคะ แบบร่องรอยกลายเป็นหินนะคะ แบบร่องรอยกลายเป็นหินในรูปภาพนี้ก็คือ รอยเท้าไดโนเสาร์นะคะ ก็คือสิ่งมีชีวิตจะทิ้งร่องรอยต่างๆ อย่างเช่นนะคะ ร่องรอยของการเดินนะคะ การกัด การเลื้อย การแทะ หรือว่าการขุดรูนะคะ แหล่งหลบภัย แหล่งอาศัย อย่างนี้นะคะ เมื่อเวลาผ่านไปนะคะ ร่องรอยถูกฝังไว้ใต้ชั้นตะกอนนะคะ จากนั้นนะคะ ร่องรอยจะกลายเป็นหินนะคะ จึงเกิดเป็นซากดึกดำบรรพ์ร่องรอยกลายเป็นหินนะคะ อันนี้ก็คือเป็นรอยเท้าเลยนะคะ ถัดลงมาด้านล่างนะคะ แบบคาร์บอนฟิล์มนะคะ เขาบอกว่าสิ่งมีชีวิตต่างๆ อย่างเช่นสัตว์ขนาดเล็กนะคะ ที่มีผิวหนังอ่อนนะคะ ใบไม้นะคะ ถูกฝังไว้ใต้ตะกอนเนื้อละเอียดนะคะ ความดันทำให้ของเหลวและแก๊สที่อยู่ในใบไม้นะคะ และก็ผิวหนังของสัตว์เนี่ย ถูกขับออกมาจนหมดนะคะ เหลือสารจำพวกคาร์บอนไว้นะคะ เห็นเป็นแผ่นฟิล์มบางๆนะคะ หากเป็นใบไม้นะคะ จะเห็นเส้นใบหรือขอบใบได้ชัดเจนนะคะ เรียกว่าซากดึกดำบรรพ์แบบคาร์บอนฟิล์มนะคะ อนอกจากนี้นะคะ แมลงต่างๆ อย่างเช่นยุงมดที่ตายในยางไม้นะคะ หรือเราเรียกว่าอำพันนะคะ แม้ไม่ได้เป็น แม้ไม่ได้กลายเป็นหินนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพและก็ทางเคมีนะคะ มีอายุทางธรณีไม่มากนะคะ แต่ก็จะถูกจัด ว่าเป็นซากดึกดำบรรพ์นะคะ ที่มีกระบวนการเกิดแบบคงสภาพนะคะ ตามตัวอย่างในหน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นะคะ ทีนี้เรามาดูประโยชน์นะคะของซากดึกดำบรรพ์กันบ้างนะคะ ประโยชน์ของซากดึกดำบรรพ์นะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ใช้เป็นข้อมูลนะคะ เพื่อสันนิษฐานถิ่นกำเนิดและก็วิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตนะคะ ในสมัยนั้นๆนะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ ใช้ซากดึกดำบรรพ์นะคะ ระบุอายุของหินในบริเวณที่พบซากดึกดำบรรพ์นั้นนะคะ ข้อที่สามนะคะ ใช้เป็นข้อมูลในการช่วยคาดคะเนว่าบริเวณนั้นอาจมีแหล่งถ่านหินหรือแหล่งแร่หรือว่าแหล่งน้ำมันนะคะ และสุดท้ายนะคะ ข้อที่สี่ใช้เป็นหลักฐานหนึ่งในการช่วยบอกสภาพแวดล้อมนะคะ และก็สภาพภูมิอากาศในอดีตนะคะ ในขณะที่สิ่งมีชีวิตนั้นๆอย่างอาศัยอยู่อย่างเช่น หากพบซากดึกดำบรรพ์หอยน้ำจืดนะคะ อาจจะคาดคะเนได้ว่าบริเวณนั้นอาจจะเคยเป็นแหล่งน้ำจืด หรือหากพบซากดึกดำบรรพ์พืชชนิดต่างๆนะคะ อาจคาดคะเนได้ว่าบริเวณนั้นอาจจะเคยเป็นป่ามาก่อนก็ได้นะคะ ทีนี้นะคะเราก็มาดูนะคะ ซากดึกดำบรรพ์ที่พบในประเทศไทยกันบ้างนะคะ อันแรกเลยนะคะก็คือไม้กลายเป็นหินนะคะที่จังหวัดตากนะคะจะค้นพบนะคะที่นะคะ ตำบลตากออกนะคะอำเภอบ้านตากนะคะจังหวัดตากนะคะโดยนะคะ ไม้กลายเป็นหินเนี่ยจะตั้งอยู่ที่อุทยานแห่งชาติไม้กลายเป็นหินนะคะซึ่งคาดว่าไม้กลายเป็นหินดังกล่าวเนี่ยมีความยาวที่สุดในโลกนะคะในนี้นะคะในรูปภาพที่ครูนำมาให้นักเรียนดูนะคะ ถัดมานะคะสุสานหอยแหลมโพนะคะจังหวัดกระบี่นะคะ มีลักษณะเป็นแผ่นหินปูนหนาๆนะคะมีเปลือกหอยขมน้ำจืดวางทับกันนะคะเนื่องจากมีน้ำปูนนะคะเป็นตัวประสานทำให้ยึดติดกันเป็นแผ่นวางซ้อนกันนะคะ อันนี้สุสานหอยนะคะ ถัดมานะคะ ที่พบในประเทศไทยนะคะซากดึกดำบรรพ์ไดโนเสาร์นะคะซากดึกดำบรรพ์ไดโนเสาร์ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ ค้นพบ ที่แรกเลยนะคะที่อำเภอภูเวียงนะคะชื่อภูเวียงโกซอรัสซิลินทอนีนะคะอันนี้นะคะตามรูปภาพเลยนะคะถ้านักเรียนได้มีโอกาสได้ไปเที่ยวนะคะะก็ แวะไปดูได้นะคะที่จังหวัดขอนแก่นนะคะถัดมานะคะซากดึกดำบรรพ์ไดโนเสาร์นะคะที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ถูกตั้งชื่อนะคะว่าภูเวียงโกซอรัสสิรินธรเนนะคะค้นพบนะคะ อีกอันที่ภูคุ้มข้าวนะคะภูคุ้มข้าวอำเภอสหัสขันธ์นะคะจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยตั้งเป็นศูนย์การศึกษาและก็วิจัยนะคะพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูคุ้มข้าวหรือพิพิธภัณฑ์สิรินธรนั่นเองนะคะอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะถัดมานะคะสุดท้ายเลยนะคะ จะเป็น รอยเท้าไดโนเสาร์นะคะพบที่เขตวนอุทยานภูแฝกนะคะที่อำเภอภูแล่นช้างนะคะ ภูแล่นช้างจังหวัดกาฬสินธุ์เช่นเดียวกันนะคะซึ่งรอยเท้าไดโนเสาร์ที่ค้นพบเนี่ยนะคะเป็นรอยไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดใหญ่นะคะเห็นไหมคะรอยเท้า อ่ารอยเท้าขนาดใหญ่เลยนะคะ อ่าทีนี้จบแล้วนะคะเข้าสู่แบบฝึกหัดของเรากันเลยนะคะในแบบฝึกหัดหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะคะ หน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะคะ เขาบอกว่าตอบคำถามต่อไปนี้นะคะซากดึกดำบรรพ์คืออะไรอ่าแนวตอบก็คือนะคะซากดึกดำบรรพ์ก็คือซากพืชซากสัตว์หรือร่องรอยสิ่งมีชีวิตในอดีตใช่ไหมคะที่ถูกแปรสภาพด้วยกระบวนการทางธรณีวิทยานะคะแล้วถูกเก็บไว้ในหินหรือชั้นหินนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะซากดึกดำบรรพ์ที่ค้นพบในประเทศไทยในแต่ละพื้นที่นะคะที่มีกระบวนการเกิดแตกต่างกันหรือไม่อย่างไร แตกต่างกันไหมเอ่ยแนวตอบก็คือแตกต่างกันนะคะเพราะซากดึกดำบรรพ์บางชนิดนะคะมีกระบวนการเกิดแบบซากกลายเป็นหินอย่างเช่นนะคะซากดึกดำบรรพ์ไดโนเสาร์หรือบางชนิดมีกระบวนการเกิดแบบร่องรอยกลายเป็นหินอย่างเช่นรอยเท้าไดโนเสาร์นั่นเองนะคะ ถัดมาข้อที่สามนะคะ ข้อที่สามหากพบซากดึกดำบรรพ์ปลาน้ำจืดนะคะสภาพแวดล้อมบริเวณนั้นอาจเคยเป็นแม่น้ำนะคะเพื่อนๆเห็นด้วยกับข้อความนี้หรือไม่เพราะอะไรนะคะ ก็เห็นด้วยนะคะเพราะเราสามารถเนี่ยใช้ซากดึกดำบรรพ์นะคะเป็นหลักฐานหนึ่งเพื่อช่วยอธิบายสภาพแวดล้อมในอดีตได้นะคะ ถัดมาด้านล่างนะคะข้อที่สองอ่านข้อความนะคะแล้วขีดถูกในช่องหรือ ขีดถูกในช่องถูกนะคะหรือผิดพร้อมกับบันทึกข้อมูลนะคะ บันทึกข้อมูลลงไปด้วยนะคะข้ออันไหนที่ไม่ถูกต้องนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะแบ่งซากดึกดำบรรพ์ออกเป็นสามประเภทคือพืชสัตว์และร่องรอยถูกหรือผิดคะนักเรียน ถูกต้องนะคะซากดึกดำบรรพ์จะแบ่งออกเป็นสามประเภทก็คือซากดึกดำบรรพ์สัตว์เอ้ยซากดึกดำบรรพ์พืชซากดึกดำบรรพ์สัตว์แล้วก็ซากดึกดำบรรพ์ร่องรอยนะคะ ถัดไปข้อที่สองหากมีแร่ต่างๆเข้าไปตกผลึกในซากดึกดำบรรพ์แบบรูปหล่อจะกลายเป็นซากดึกดำบรรพ์แบบรอยพิมพ์ ค่อนข้างยากนะคะข้อนี้แต่ผิดนะคะนักเรียนก็คือแนวการตอบก็คือหากมีแร่ต่างๆนะคะเข้าไปตกผลึกนะคะในซากดึกดำบรรพ์แบบรอยพิมพ์นะคะ จะกลายเป็นซากดึกดำบรรพ์แบบรูปหล่อนะคะอันนี้จะสลับกันนะคะ ถัดมาข้อที่สามนะคะใช้ซากดึกดำบรรพ์เป็นข้อมูลที่ช่วยในการศึกษาวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตได้ข้อนี้เป็นยังไงคะนักเรียน ถูกต้องแน่นอนใช่ไหมคะอ่าถัดมานะคะข้อที่สามในหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้านะคะ อ่านข้อความและตอบคำถามต่อไปนี้นะคะ หนึ่งนะคะไปทัศนศึกษากับเพื่อนๆที่ศูนย์ศึกษาวิจัยและพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูกุ้มข้าว หรือพิพิธภัณฑ์สิรินธรจังหวัดกาฬสินธุ์จึงพบกับซากดึกดำบรรพ์ไดโนเสาร์ชื่อว่าภูเวียงโกซอรัส สิรินธรเนนะคะซึ่งเป็นไดโนเสาร์กินพืชเดินเท้าสี่เท้านะคะ ซึ่งเป็นไดโนเสาร์กินพืชเดินสี่เท้านะคะขออภัยมีคอและหางยาวนะคะโดยโครงสร้างที่จัดแสดงมีความสมบูรณ์มากหนึ่งจึงถ่ายภาพเก็บไว้ ข้อที่หนึ่งเขาถามว่าทำไมซากดึกดำบรรพ์ของภูเวียงโกซอรัสสิรินธรเนเนี่ยจึงยังสมบูรณ์ทำให้สามารถขุดพบได้เพราะอะไรคะนักเรียน เพราะว่านะคะซากดึกดำบรรพ์พวกนี้นะคะถูกรักษาไว้ใต้ชั้นตะกอนนะคะด้วยอุณหภูมิที่เหมาะสมใช่ไหมคะจึงทำให้ซากดึกดำบรรพ์นั้นยังสมบูรณ์นะคะอันนี้คือแนวการตอบนะคะ ถัดมานะคะข้อที่สองเพื่อนๆคิดว่าการค้นพบซากดึกดำบรรพ์ไดโนเสาร์มีประโยชน์หรือไม่อย่างไร ไม่ว่าจะเป็นไดโนเสาร์หรือว่าพืชหรืออะไรหรือสัตว์ต่างๆก็แล้วแต่นะคะก็มีประโยชน์นะคะก็คือทำให้เราเนี่ยสามารถใช้เป็นหลักฐานนะคะเพื่อช่วยอธิบายสภาพแวดล้อมในอดีตได้นะคะเพราะว่าเป็นยังไงคะนักเรียนสมัยก่อนเราเกิดทันไหมเอ่ยเราเกิดไม่ทันใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องศึกษานะคะจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้นะคะ ทีนี้ถัดมาอีกหน้านึงนะคะใน หน้าหนึ่งร้อยแปดสิบสองนะคะดูภาพซากดึกดำบรรพ์ที่กำหนดให้แล้วตอบคำถามนะคะ มีซากดึกดำบรรพ์สี่รูปภาพนะคะ มีภาพซากดึกดำบรรพ์สี่รูปภาพอันแรกนะคะ น่าจะเป็นไม้กลายเป็นหินนะคะอันที่สองซากดึกดำบรรพ์หอยแน่นอนนะคะ อันนี้น่าจะเป็นรอยเท้าหรือเปล่านะคะ แล้วก็อันสุดท้ายก็เป็นรอยเท้าเหมือนกันนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะถัดลงมานะของคุณครูมันไม่พอนะคะครูมาหน้าถัดไปนะคะ ข้อที่หนึ่งคาดคะเนว่าซากดึกดำบรรพ์ในภาพหมายเลขหนึ่งและภาพหมายเลขสี่มีสภาพแวดล้อมในอดีตเป็นยังไง เป็นยังไงคะนักเรียนมีต้นไม้ มีรอยเท้าสัตว์ด้วยแสดงว่าน่าจะเป็นยังไงคะนักเรียนน่าจะเคยเป็น ป่าไม้มาก่อนใช่ไหมคะสภาพแวดล้อมในอดีตของซากดึกดำบรรพ์ในภาพหมายเลขหนึ่งและก็ภาพหมายเลขสี่น่าจะเคยเป็นป่าไม้นะคะ ถัดมาหากสิ่งมีชีวิตตายนะคะแล้วส่วนที่แข็งนะคะถูกฝังไว้ใต้ตะกอนเมื่อผ่านไปนานนะคะจนส่วนที่แข็งย่อยสลายหมดนะคะจะเหลือรอยของสิ่งมีชีวิตนั้นกลายเป็นซากดึกดำบรรพ์นะคะจากข้อความหมายถึงการเกิดซากดึกดำบรรพ์ของภาพหมายเลขใดเพราะอะไร เพราะอะไร ซากดึกดำบรรพ์แบบร่องรอยใช่ไหมคะ ใช่หรือเปล่า เขาบอกว่าถ้าหากสิ่งมีชีวิตตายแล้วส่วนที่แข็งนะคะถูกฝังไว้ใต้ตะกอนนะคะเมื่อผ่านไปนานจนส่วนที่แข็งย่อยสลายหมดนะคะจะเหลือรอยของสิ่งมีชีวิตนั้นนะคะกลายเป็นซากดึกดำบรรพ์ เขาบอกว่าเป็นการ พูดถึงนะคะ การเกิดซากดึกดำบรรพ์ของภาพหมายเลขใดนะคะ แนวการตอบก็คือภาพหมายเลขสองนะคะเพราะเป็นซากดึกดำบรรพ์แบบรอยพิมพ์นะคะของหอยนะคะซึ่งเกิดซึ่งจากข้อความนะคะเป็นกระบวนการเกิดซากดึกดำบรรพ์แบบรอยพิมพ์นั่นเองนะคะ ถัดมาข้อสุดท้ายข้อที่สามจากภาพหมายเลขสามกับภาพหมายเลขสี่มีกระบวนการเกิดซากดึกดำบรรพ์แบบเดียวกันหรือไม่อย่างไร แบบเดียวกันหรือไม่คะ แนวการตอบก็คือไม่ใช่แบบเดียวกันนะคะเพราะภาพที่สามเนี่ยนะคะเป็นซากดึกดำบรรพ์ที่มีกระบวนการเกิดแบบซากกลายเป็นหินนะคะ ซากกลายเป็นหินนะคะส่วนภาพที่สี่นะคะเป็นซากดึกดำบรรพ์ที่มีกระบวนการเกิดแบบร่องรอยกลายเป็นหินนะคะ ให้นักเรียนบันทึกลงในแบบฝึกหัดนะคะแล้วก็ถ่ายส่งคุณครูนะคะ ทีนี้เราก็มาทบทวนนะคะงานในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะในวิดีโอคลิปวิดีโอที่ผ่านมานะคะของ วิทยาศาสตร์ชั้นป หก นะคะ ก็จะมีหน้าหนึ่งร้อยหกสิบสามนะคะหน้าหนึ่งร้อยหกสิบห้านะคะสำหรับ วิดีโอนี้นะคะก็จะเป็นหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าแล้วก็หน้าหนึ่งร้อยแปดสิบสองนะคะให้นักเรียนทำแล้วก็ถ่ายส่งคุณครูนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะคุณครูต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ